ไม่ใช่แค่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองจากพรรคชาติไทยพัฒนา ที่ประกาศตั้งเป้าคว้าชัยชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ในจังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง ห้า เขตเพียงอย่างเดียว แต่พรรคชาติไทยพัฒนาในยุควราวุธศิลปอาชานาทีนี้ ยังถูกจับตาไปถึงสนามเลือกตั้งจังหวัดนครปฐม ในฐานะถิ่นบ้านใหญ่แห่งตระกูลสะสมทรัพย์ เพราะการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตระกูลสะสมทรัพย์ฝ่าด่านเลือกตั้งเข้ามาได้ สอง จาก สาม คนประกอบด้วย ภานุวัฒน์สะสมทรัพย์เขต สอง และพเดิมชัยสะสมทรัพย์เขต ห้า ในการเลือกตั้งซ่อมเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนอนุชาสะสมทรัพย์ที่ลงเลือกตั้งทั้งเขต สี่ ก็พ่ายให้กับปฐมพงษ์ศูนย์จันทร์ จากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งปัจจุบันย้ายเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทย เตรียมลงเลือกตั้งในพื้นที่เขต ห้า แต่การเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จังหวัดนครปฐมถูกเพิ่มเขตเลือกตั้งจาก ห้า เขตเป็น หก เขต ทำให้บ้านใหญ่นครปฐมของพรรคชาติไทยพัฒนา ได้วางผู้สมัครเพื่อกู้ศักดิ์ศรีไว้แล้วอาทิ ภานุวัฒน์สะสมทรัพย์ ก่อเกียรติสิริเสถียร อนุชาสะสมทรัพย์ พเดิมชัยสะสมทรัพย์ สุภโชคศรีสุขจร โดยตั้งเป้าคว้าเก้าอี้สสอย่างน้อย สี่ ที่นั่ง ขณะที่พรรคการเมืองต่างๆ ตั้งแต่พรรคเพื่อไทย ก้าวไกล รวมไทยสร้างชาติ และภูมิใจไทย ก็พร้อมจะส่งผู้สมัครสสมาลงเลือกตั้งจังหวัดนครปฐมเช่นกัน โดยล่าสุดเสแก้ว พันโทสินทบแก้วพิจิตร ย้ายจากพรรคประชาธิปัตย์เข้าสังกัดรวมไทยสร้างชาติ มาลงเลือกตั้งในเขตที่สอง สำหรับความมั่นใจของบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ในศึกเลือกตั้งรอบนี้ อนุชาสะสมทรัพย์ยังมั่นใจว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้รับเลือกตั้ง สี่ เขตขึ้นไป เพราะคำว่าบ้านใหญ่นครปฐมที่ไม่เคยทิ้งพื้นที่ตลอด สี่ ปีที่มีวิกฤตโควิดและพิษจากเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเป็นกว่า สี่สิบ ปีที่คนตระกูลสะสมทรัพย์ไม่มีวันไหนที่ไม่ทำงานให้ประชาชนในพื้นที่ส่วนบทเรียนในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พ่ายให้กับกระแสพรรคอนาคตใหม่และพรรคพลังประชารัฐนั้น ก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนตระกูลสะสมทรัพย์ว่าการเมืองต้องอยู่บนความไม่ประมาท เพราะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เป็นพรรคอนาคตใหม่ที่ได้สสมา สอง ที่นั่ง พรรคพลังประชารัฐ หนึ่ง ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ หนึ่ง ที่นั่ง และพรรคชาติไทยพัฒนาอีก หนึ่ง ที่นั่ง ขณะที่พรรคเพื่อไทยซึ่งจะเป็นคู่แข่งสำคัญของตระกูลสะสมทรัพย์ในการเลือกตั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นัดเคลื่อนไหวปลุกกระแสแลนด์สไลด์ในการเตรียมเวทีเปิดปราศัยที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ สำหรับประเด็นเพื่อไทยแลนด์สไลด์อนุชาประเมินว่าอาจใช้ได้ในการลงคะแนนแบบบัญชีรายชื่อเพราะนครปฐมคือฐานที่มั่นของคนเสื้อแดง ซึ่งยังนิยมอดีตนายกทักษิณชินวัตร ดังนั้นแพทองธารชินวัตรลูกสาวทักษิณจึงเรียกคะแนนในส่วนนี้ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรการเลือกตั้งที่จะมาถึงอนุชามองว่าหากพรรคชาติไทยพัฒนาชนะสี่ที่นั่งในจังหวัดนครปฐมก็ถือว่าแลนด์สไลด์แล้ว ทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวจากพรรคชาติไทยพัฒนาต่อการกู้ศักดิ์ศรีถิ่นบ้านใหญ่จังหวัดนครปฐมเพื่อเดินหน้าฝ่ากระแสนิยมจากพรรคเพื่อไทยกับเดิมพันใหญ่ของตระกูลสะสมทรัพย์ในการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นกัน